มาเนอร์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  มาม่วนมาจอยมาแอ่วกันเนอ หอการค้าแฟร์ควรนักแต่แต่มาม่วนอกม่วนใจ ของกินเสื้อผ้าของใจของฝากใดๆ เปิ้นก็มีนักหลาย สินค้าเจ้าเด็ดเจ้าดังโปรโมชั่นปังๆลดและแถมจัดไป มาชิมมาช็อปมาใช้หอการค้าจัดให้ถูกใจแน่นอนเจ้า มาเนอร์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  มาม่วนมาจอยมาแอ่วกันเนอ แอ่วงานรับรองบะมีอ่อมมีดนตรีจ้วยกล่อมตึงมาเหมือนตี้ไหน เวิร์กช็อปแฟชั่นโชว์ยิ่งใหญ่กิจกรรมจุใจบูธขายครัวขายของ สินค้าหลากหลายจัดนักบอกความสุขคึกคักมวลและอิ่มรับรอง โครงการดีๆ ตอบสนองน้ำมันใจและฮูปี้น้องทอดไม่ทิ้งมาขายในงานนะเจ้า มาเนอร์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  มาม่วนมาจอยมาแอ่วกันเนอ มาเนอร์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  มาม่วนมาจอยหอการค้าแฟร์เนอ Welcome everyone, let's have fun, enjoy the event. Come alone or come with friends, we can send happiness to you. หอการค้าแฟร์ Let's go to the หอการค้าแฟร์หอการค้าแฟร์ All the fun at the หอการค้าแฟร์ แปดถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ตี้ลานาเอ็กซ์โปโซนหอการค้าแฟร์เจ้า